ามมาบ่อยเหลือเกินการละหมาดที่มีก้อนหินวางตรงหน้าผากเนี่ยหมายความว่าอย่างไรจากกทมครับ
ก้อนหินอะไรระวางที่หน้าผาก
ก็ไม่รู้วางเนี่ยเวลาสุญูดไปแล้วก็จะมี มันยังไงมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ที่จะถามเนี่ยเรื่องดินกัรบะละหรือเปล่า
ใช่แล้ว
คือถามถามให้ <laughs> ถามให้ตรงหน่อยมาถาม
ภาษาอังกฤษเขาเรียกคาบาลา
คาบาลา
ดินจากคาบาลากัรบาลา
ดิน คือคือถามอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยมันมันก็จะได้คำตอบที่ไม่ชัดเจนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายที่ถามเนี่ยคืออะไร
อ่า อ่าอ่าอ่า อืมอืม
แต่ถ้าถามเอาเรื่องดินกัรบะละ
อืม
ไปดูว่าเรื่องดินกัรบะละมันคืออะไร
เออมันคืออะไร
กัรบะละนี่คือชื่อเมือง
ใน
อยู่ในประเทศอิรัก
อิรักทางตอนใต้
ทางตอนใต้
ห่างจากกรุงแบกแดดไปทางใต้ประมาณร้อยกว่ากิโล
อ่า
อ้าวว่าไป
นั่นคือดินแดนกัรบะละ
ครับ
ซึ่งชาวชาวชีอะห์ถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์
อ่า
เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์
และ อ่าแล้วไบตุลลอฮ์ล่ะนั่นก็อีกที่หนึ่งแต่นี่อีกที่หนึ่งอีกสำหรับชีอะห์นี่เขาเอาตรงนี้อีกที่หนึ่งอีก
ถามว่าทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์ล่ะ
เออทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์
เพราะอันเนื่องมาจากอิหม่ามลำดับที่ที่สามของชีอะห์
ใคร
ชื่อท่านฮุเซน
ฮุเซน
อาลีลำดับที่หนึ่ง
อ่า
ฮัสซันลูกของอาลีลำดับที่สองฮุเซนลำดับที่สาม
อ่า ครับ
คือเดี๋ยวบอกก่อนนะ
อืม
บุคคลทั้งสามเนี่ยรอฮิมะฮุมุลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมขออัลลอฮ์ทรงเมตตาขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยคนทั้งสามคน
อาลีฮัสซันฮุเซนเนี่ยนะ
ทั้งสามท่านเนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่เกี่ยวข้องใดๆกับพฤติกรรมของคนคนกลุ่มนี้ของชีอะห์ที่ไปเอามาแอบอ้าง
อืม
พวกเนี้ย ฮุเซนเนี่ยเขาถือฮุเซนเป็นอิหม่ามลำดับที่สาม แล้วก็ฮุเซนเนี่ยถูกฆ่าตายที่กัรบาลา
อืม
เลือดของอิหม่ามหลั่งลงที่แผ่นดินกัรบาลาเพราะงั้นดินกัรบาลาจึงเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์
เบ้อเฮ้อ
ในเมืองไทยก็มีเห็นไหมรถตู้บางคันเขียนเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีแผ่นดินใดที่จะอะไร ยิ่งใหญ่หรือศักดิ์สิทธิ์ไปกว่าแผ่นดินกัรบาลาเขียนหลังรถตู้
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาฮาวลาวะลากูนี่นบีไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย
ไอ้เราก็นึกถึงว่าเฮ้ยมันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าแผ่นดินฮารอมตะเนาะฮารอมอีกเลย
เพราะเพราะเรื่องเรื่องนี้นะนะนบีตายไปตั้งนานแล้ว
มันก็ อืม
ใช่ไหมฮะฮัสซันฮุเซนนี่เป็นหลานว่ากันง่ายๆ
ครับ
แล้วนี่อะไรกันผมก็สระมึนเหมือนกันอาจารย์ลองอธิบายดิอืม
คือไม่ใช่ไม่ใช่คำสั่งใช้ของฮุเซนของฮัสซันของอาลี
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อืม
คือไม่ใช่ คือคนพวกนี้ไปทึกทักเอาเอง
อืม
นะแล้วก็พยายามสร้างนิยายประวัติศาสตร์แล้วเอานิยายมาฮุกกลมคนนู้นฮุกกลมคนนี้ฮุกกลมคนนี้กุรอานหะดีษไม่ใช่หรือใช้กับแบบบิดเบือน
อืม อืม
เรื่องดินกัรบาละมันเป็นเรื่องของ เนี่ยเลือดของอิหม่ามหลั่งลงที่แผ่นดินกัรบาละเพราะงั้น
อ๋อ ก็ถือว่าที่นั่นศักดิ์สิทธิ์
ดินกัรบาละจึงเป็นดินศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แค่เอามารองหน้าผากอีตอนละหมาดเนี่ยเขาเรียกตุรบะฮุไซนียะ
อืมดินของฮุเซน
อ่าตุรบะฮุไซนียะก็จะมีทั้งก้อนกลมๆประมาณนี้ก้อนใหญ่ก้อนเล็กหรือก็มีก้อนเหลี่ยมก้อนก้อนก้อนกลมแล้วแต่เขาจะทำตามเป็นรูปลักษณ์เวลาที่จะสุญูดก็เอามารองหน้าผากเราถามว่าเอาทำไมเอามารองหน้าผากทำไมอ่ะเอาก็สุญูดบนดิน
อืม อ่าอ่าอ่า อืม เออก็แปลกเหมือนกันอ่า
ถามจริงๆ สุญูดบนดินหรือเอาดินมาสุญูด
เออเอาดินมาสุญูดสิ
เออไม่ได้สุญูดบนดินนะแต่เอาดินมารองสุญูด
เออ อืม
เพราะงั้นพื้นแผ่นดินเนี่ยสะอาด จะสุญูดตรงไหนก็ได้
อืม
สะอาดเวลาจะละหมาดได้เวลาละหมาดจะสุญูดตรงไหนก็ได้แต่ปรากฏว่าคนพวกนี้
อืม เขาจะพกดินไว้ด้วย
เขาจะพกดินกัรบะลา
อืมอืม
เวลาจะละหมาดก็เอาดินอย่างนี้มาละหมาดอืม
อืมแม่ แล้วก็มันเป็น
ก็ไปยกหลักฐานโอ้อย่าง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 เดาๆเนี่ยอย่างมีซอฮาบะห์
ยกหลักฐานอะไรต่ออะไร อืม
บอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งตาริบัตวัจฮะกะ เอาหน้าผากลงพื้น
อ่า
ไปดูที่มาที่ไปของหะดีษเป็นยังไงรู้ไหม
อ่า
มีซอฮาบะห์หนุ่มท่านหนึ่งละหมาดกับนบี
อ่า
ในยุคของนบีเนี่ยมันเป็นเป็นทรายเป็นพื้นเป็นฝุ่นใช่ไหม
อ่า
พอจะก้มลงสุญูด เป่าฝุ่น
อ่า
เป่าฝุ่นก่อนแล้วก็เอาหน้าผากลงนบีบอกอย่าทำอย่างนี้นะทีหลังตาริบัตวัจฮะกะสุญูดลงไปบนนั้นแหละให้ฝุ่นมันติดหน้าผากนั่นแหละไม่ต้องไปเป่า
อ่า อ่าแล้วไปแล้วไปเกี่ยวอะไรกับดิน
ก็นี่ไงเอาหลักฐานมั่วๆอย่างเงี้ย คือหลักฐานเนี่ยหลักฐานเนี่ยไม่มั่วหรอกแต่ชีอะห์เนี่ยเอาเอาต้นนี้เอามามั่ว
เอามา
มาเป็นหลักฐานเรื่อง
จับแพะชนแกะ
เรื่องดินกัรบะละ
อัลลอฮ์เอาละพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับก็จะได้เข้าใจทันทีเกี่ยวกับการละหมาดที่มีก้อนหินวางตรงหน้าน่ะเรื่องของเรื่องมาอย่างไง
ไม่ใช่ ถาม ถามว่าอาลีละหมาดเอาดินอะไรมาวางข้างหน้า
ไม่มีสิ
อ้าว
เออเพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดหลังจากท่านอาลีเสียชีวิตไปแล้ว
ก็ไหนว่าจะตามอาลี ท่านฮัสซันสุญูดเอาดินอะไรมาวางข้างหน้า
ก็ไม่มีสิ
ท่านฮุเซนสุญูดเอาดินอะไรมาวางข้างหน้า
ไม่มีเพราะคนรุ่นหลังมาเชื่อว่าเลือดของฮุเซนเนี่ยพอเราลงไปที่ดินแล้วมันจะไอ้นั่นนี่ไง
อ่ะ แล้วแล้วตามใครกันล่ะ
เออตามใครกันล่ะ อืมตามใครกันล่ะ
เอาคิดดูให้ดีว่าตาม